สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาที่ กลุ่มทอผ้ามัดหมี่ย้อมคามบ้านอุ่มเม่านะคะ ของคนบ้านแม่เครือนะคะ อันนี้จุด ศูนย์เรียนรู้นะคะ การ ทอผ้าย้อมคาม นะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูสินค้ากันนะคะ นักท่องเที่ยวกำลังมานะคะ อันนี้วันนี้มาจาก หลายสามจังหวัดนะคะ
ถูกใจจังเอา อันนี้ข้าวอินทรีย์
เป็นข้าวอินทรีย์นะคะข้าวกล้องไรบริจากไปนาเตงเนาะแม่เนาะ
อันนี้ฮันเซิร์ชนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีเลยเนาะอันนี้เลยประธานเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีผ้าย้อมคามนะคะ
พัดลมใหญ่แล้วไม่มีบอก
ตัวคุณก็ได้เรียกเขาบอกพัดลมอันนั้นเด็ดอะพัดลมแอร์นะ
นี่เป็นผ้าผ้ามัดหมี่ลายโบราณนะแม่เนาะ
ผมว่าพัดลมใหญ่เสียบนี่
อืมผ้าขาวม้า
เสียบพุทธังกับพุท
อ๋ออันนี้ก็สวยนะคะ เป็นกระเป๋า
อันนี้เป็นฐานทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม
อันนี้
และจากสารเอามารวมกันไว้ทีเดียว
อันนี้ตะกร้า
ฐานข้าวด้วย
อ๋ออันนี้แม่
ข้าวไรเบอรี่ข้าว
ค่าขนาดเลย
ของน้อย
ของน้อย
แกของน้อย
นี่ฟ้า
อันนี้อันนี้ไอ้แกะ ของฝาปิด
ของฟ้าปิด อันนี้ของอัน
อันนี้ของของพื้นบ้านโบราณตะกี้
อันนี้ตะกร้าอัน
ตะกร้า
กระยังน้อย วันเขาเป็นกระยัง
อันนี้กำลังสาน
ที่หมอคัดฝีมือพ่อเป็นไง
อืม
แล้วอันนี้ล่ะพ่อ
พ่อ
ของพ่อหมดเลยเหรอ
พ่อหมดเลย
อ๋อพ่อยืนยืนยืนด้วยหน่อยค่ะ ยืนยืนกับสินค้าตัวเองหน่อยค่ะ ไม่หนูเห็นสินค้าตัวเนี้ย นานแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นของใคร
พ่อคำโบเลย
โอ้ยสวยอีหลี
ไม่ได้เห็นอันนี้มันเหรอ
คุณอาของง่ายเพื่อก็ดี
เอาไม่ได้มีบ่มีซื้อเนาะ
ไม่มีหนูไม่รู้ว่าเป็นของใคร
เออมันไม่มีชื่อเนาะ
ก็เขียนซื้อ
เอ้ยเนาะ
คือเห็นแต่แบบขายแบบในเฟซลงขายเนี่ยเห็นอันเนี้ยเห็น
อ่า
หลานตัวนี้แหละค่ะ
คือคือเราไม่รู้ว่าเป็นของใครคือ
ลูกสาว ลูกสาวแกเป็นแกเฟซลงขาย
ใช่ใช่เห็นลงในเฟซในอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้สวยตะกร้าสวยจริงๆ
แต่เขาไม่แต่แกก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครทำใคร ผลิตนะ
ถึงบอกก็ไม่รู้จักไง เนี่ย อันนี้แบบนี้เท่าไหร่พ่อ
ใบละสองร้อยห้าสิบ
ใบละสองร้อยห้าสิบนะคะ อืมของเงินของทองเนี่ยนี่นะ
เออของเงินของทอง
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ได้เงินเป็น ใส่เงินล้านได้นะเนี่ยนะ
ใส่เงินล้านเด้อันนี้นะ
มันมีหู
โอ้
มันมีหูเกี่ยว
นี่นะคะโอ้สวยมาก เดี๋ยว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  โอ้อยู่ที่บ้านอุ่มเม่านะคะ ผลิตภัณฑ์การจักสานผ้าย้อมคาม ผ้าขาวม้า
การจักสานไม้ไผ่
ไม้ไผ่นะคะ